ต่ายน้อยหรรษา-4เดี๋ยวนะ ติดอยู่ที่คุก เดี๋ยว ฮะ อะไร นี่คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย ลืมตรงซ่อมนี่หว่า กูพาไปอันนึงกูคงไม่เป็นไรหรอก นี่ นี่ ทำไมมันเร็วขึ้นเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ในคุกในชีวิตจริงมีการนี้ให้ทำหรือเปล่าก็ไม่รู้ กูเร็วเลย เสียงหายแล้วเนี่ย ร้องจนเสียงหายฮะ อะไร นี่คืออะไร อ๋อ โล่ นี่ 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 นี่ก็ธรรมดาแล้วเนี่ย นี่ นี่ โอ้ย มันไม่ได้ธรรมดาแล้ว โอ้ มันยากมาก เฮ้ย เฮ้ย เออ อะไรมา เฮ้ย ทำไมวิ่งเนี่ยฮะ เออ โอ้ ปลา โอ้ ปาตีน่า นี่คือเหตุผลที่มาจากปาตีน่านะ หนวกหูคนวิ่งเว้ย